เอาบรรยากาศงามๆ บรรยากาศสบายตา ด้านหลังตลาดท่าเสด็จ เมืองหนองคาย ยามมื้อแลงค่ำๆ ห้าโมงกว่าก็เกือบหกโมงแลงพี่น้อง นี่คือจุดไฮไลท์จุดหนึ่งของจังหวัดหนองคาย คือถนนคนเดิน หรือว่าลานชุมชนเลียบแม่น้ำโขง ท่าเสด็จเก่าล่ะพี่น้อง ปัจจุบันนี้เทศบาลเมืองหนองคายเพิ่นพัฒนาให้เป็นลานชุมชน ถนนคนเดิน ยามมื้อแลงก็สิสังเกตเห็นว่ามีพี่มีน้อง เอ่อ ชาวเมืองหนองคาย แล้วก็นักท่องเที่ยวที่มีโอกาสได้มาเที่ยวเมืองหนองคาย หรือว่ามีโอกาสได้พักอยู่เมืองหนองคายจักคืนหนึ่ง หรือว่าก่อนสิเดินทางไกลไปทาง เอ่อ ทางใหม่เนาะ ก็นี่ล่ะพี่น้อง จุดเช็คอิน หรือว่าจุด เอ่อย่างรับลมชมวิวยามมื้อแลง อากาศเย็นๆ ตะเว็นกำลังสิตกดิน ถือว่าเป็นจุดไฮไลท์ที่พลาดบ่ได้สำหรับผู้ใดมาเมืองหนองคายเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศก็ร่มรื่น ช่วงค่ำๆก็เห็นบ่พี่น้อง ฟากฝั่งอีกหนึ่งของแม่น้ำโขงนั่นก็คือ สปป.ลาว แค่ข้ามน้ำไปแล้วพี่น้องคือประเทศลาวแล้ว สำหรับคนที่ยังบ่เคยมาหรือว่าคนที่เคยมาโดนแล้ว อยากสิบอกว่าเดี๋ยวนี้เมืองหนองคายเปลี่ยนไปหลาย แต่ว่าเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น คือมีการพัฒนาพื้นที่สาธารณะให้น่าอยู่น่าย่างน่าเดินน่าเที่ยว โดยเฉพาะยามมื้อแลงเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงห้าโมงไปหาสามทุ่มสี่ทุ่มเนี่ยล่ะ เนี่ยตะเว็นเริ่มเริ่มตกดินเนี่ย เป็นช่วงเวลาที่ เอ่อ เดี๋ยวสิเล่าสู่ฟังเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิพาย่างเข้าไปในตลาดท่าเสด็จจักแป๊บหนึ่งก่อน อันนี้ตลาดท่าเสด็จพี่น้อง ช่วงเวลาห้าโมงกว่าๆ ร้านค้าก็เริ่มสิปิดแล้ว เพราะว่าคนเริ่มเบาบาง แต่ว่าถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นี่ คนอาจสิหลายกว่านี้อีกหน่อยหนึ่ง แต่ว่าก็บ่ได้หลายหนาแน่นคือจั่งสมัยก่อนมีสะพานมิตรภาพ หรือว่าช่วงมีสะพานมิตรภาพใหม่ๆ สินค้าที่ขายอยู่ในตลาดท่าเสด็จก็มีหลายอย่างล่ะพี่น้อง ก็อย่างพี่น้องเคยมาเห็นล่ะ อ่า สำหรับคนที่เคยมาเนาะ มันก็มีสารพัดสินค้าของที่ระลึกของเบ็ดเตล็ดทั่วไปของอยู่ของกินมีเบิดพี่น้อง ก็ถูกใจสำหรับนักช็อปทั้งหลายแหล่ละ เพราะว่ามันมีของพื้นบ้านของ เอ่อ แฮนด์เมดของชาวบ้าน ก็มีเสื้อผ้าซิ่นไหมไทยลาวมีเบิด ออกจากท่าเสด็จมาหน่อยหนึ่ง ตลาดท่าเสด็จมาพี่น้อง มาร้านชุมชน ยามแลงค่ำๆนี่ ก็สิเริ่มเห็นพวกร้านค้าของชาวบ้าน เอ่อ คนเมืองหนองคายเอาสินค้ามาขาย อ่า ร้านอาหารหรือว่าร้านน้ำปั่นนี่ก็เริ่มมาตั้งร้านช่วงหัวค่ำ เพื่อเป็นการบริการ อ่า คนผ่านไป เอ่อ หรือว่าแขกไปไทยมานั่นล่ะ โดยเฉพาะ อ่า บริการสำหรับคนที่พาลูกพาหลานมา อ่า ย่างรับลมชมวิวริมแม่น้ำโขงช่วง ช่วงค่ำเนาะ อันนี้บรรยากาศก็สิเงียบๆแบบนี้ล่ะพี่น้อง บ่ได้ตื่นเต้นหวือหวาหยัง เพราะว่าเพิ่นบ่ให้ เอ่อ คึกคื้นเด้ คือบ่มีการเปิดเพลงเสียงดังเด้ ร้านอาหารอยู่นี่ก็อยู่แบบเงียบๆ ส่วนใหญ่ก็สิเป็น เอ่อ ลูกเล็กเด็กน้อยมาหาซื้อ เอ่อ ลูกชิ้น เอ่อ ซื้อของกินเล่น เอ่อ ผู้ใหญ่ก็มานั่งโต๊ะกินอาหาร ลูกหลานก็ย่างเล่น ก็คือความปลอดภัยก็บ่ต้องห่วงพี่น้อง เพราะว่าเจ้าหน้าที่ เอ่อ ทางเทศบาล เจ้าหน้าที่ตำรวจ เพิ่นก็มาบริการให้ความปลอดภัยกับพี่กับน้องตลอดพุ่นละ สามทุ่ม สี่ทุ่ม หรือว่าหมดคืนพุ่นละ โดยเฉพาะไฟส่องสว่างนี่ ไฟเสาไฟพญานาคนี่ เพิ่นเปิดอยู่เบิดคืนเด้ เพราะฉะนั้นความปลอดภัยนี่หายห่วงพี่น้อง ในตลาดก็สิมีพวกเสื้อผ้า เอ่อ ของใช้จุกจุกจิกจิก มีเบิดนะพี่น้อง ราคาก็บ่แพงเด้ หลัก หลักร้อย แล้วแต่สิตกลงกันได้ เพราะว่าตั้งราคานี่อาจสิขายถูกกว่าราคาที่ตั้งก็มี เพราะฉะนั้นสำหรับนักท่องเที่ยว เอ่อ ผู้มีโอกาสผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะมาเด้อพี่น้องเด้อ ตลาด เอ่อ ท่าเสด็จ ถนนคนเดิน เลียบแม่น้ำโขง ช่วงค่ำ มีทุกมื้อพี่น้อง บ่ได้เลือกเสาร์อาทิตย์ เปิด เพิ่นเปิดทุกมื้อ โดยเฉพาะร้านอาหาร ของกินเล่น บ่ได้เลือกมื้อ เปิดตลอด แล้วก็เปิดดึกพร้อมเด้อพี่น้อง สามทุ่ม สี่ทุ่มพู้นนะ ส่วนบรรยากาศบ่ต้อง บ่ต้องให้เว้าถึงพี่น้อง หมายว่ามันบรรยากาศดีอีหลี เพราะว่ามันอยู่ริมแม่น้ำโขงเด้ อีกฝั่งเห็นไฟ อ่า ลิบๆนั่นก็คือ สปป.ลาวล่ะพี่น้อง แต่ว่าบ้านเพิ่นอาจสิบ่ได้คึกคื้นคือจั่งบ้านเรา เพราะว่าก็ต้องเว้ากันไปตามภาวะเศรษฐกิจเนาะ และที่สำคัญที่สุดคือเมืองหนองคายนี่เป็นเมืองที่เงียบสงบ เป็นเมืองที่บ่ค่อยมี เอ่อ ปัญหาอาชญากร หรือว่าอาชญากรรม เพราะว่าเป็นเมืองที่ บอกได้ง่ายๆว่าเป็นเมืองธรรมะนั่นล่ะ อันนี้เดี๋ยวพี่น้อง พระธาตุล่าหนอง ก็เป็นพระธาตุจำลององค์จริงนี่ลอยอยู่ในน้ำหรือว่าจมอยู่ในน้ำแม่น้ำโขงถ้าเป็นยามแล้งก็เฮาอาจจะเหลียวเห็นโผล่ขึ้นมาน้อยหนึ่งแต่ว่าต้องเป็นยามกลางเว็นเด้ยามกลางคืนนี่เหลียวบ่เห็นดอกเห็นพอมัวๆเนี่ยผู้ใดตาดี แต่ว่าถ้ายามกลางเว็นนี่สิมีเรือ บริการนักท่องเที่ยวออกไปสักการะแล้วก็ไหว้พระธาตุล่าหนองอยู่กลางแม่น้ำโขง เพิ่นคิดบริการ รอบละสองร้อยบาท ประมาณยี่สิบคนนะพี่น้องหารกันก็คนหนึ่งก็บ่จักบาทดอก มีบริการอยู่หมดมื้อยามเว็นนะแต่ยามคืนเพิ่นเพิ่นสิบ่ให้ลงไปเพราะว่ามันอันตรายเนาะมันมืดเนาะ นี่ล่ะพี่น้องสำหรับผู้ใดมีโอกาสที่ผ่านไปผ่านมาเมืองหนองคายก็ขอเชิญชวน มาย่าง รับลมชมวิวยามแลงริมแม่น้ำโขงเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ